โปลิสเทโรเปิดตัวควาเม่คาริคาริกองหน้านครราชสีมาเก่า
อืม
เดี๋ยวมีภาพพี่อาจจะจำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าฤดูกาลนี้เขาไม่เล่นลีกไทยเขาไปเล่นในลีกอินเดีย อดีตดาวยิงของนครราชสีมาแฟนๆโปลิสเทโรเป็นยังไง แฟนๆโปลิสเทโรเป็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับนี่คือดีลต่างชาติที่เปิดตัวมาในวันที่ข่าวเงียบคือเขาเซ็นไปสักพักแล้ว นะครับแล้วก็ตรวจร่างกายเรียบร้อยผ่าน ก็ รอวันที่ข่าวทีมใหญ่เขา ออกไปหมดแล้ว
อ่าอ่า
วันไหนก็เงียบเขาก็จะเสียบข่าวนี้เข้ามานะครับให้มีพื้นที่หน้าสื่อหน่อยตัวต่างชาติของโปลิสเทโรนะครับตอนนี้เนี่ยที่จะอยู่ต่อแน่ๆเนี่ยก็คือเหลือไอแซคฮอนนี่กองหลัง
อืม
นะครับที่มีสัญญาอยู่กับทีมแล้วก็ได้ควาเม่คาริคารีมาเป็น2บาโบมาร์คแลนดี้อยู่ต่อเป็น 3แล้วก็
อยู่ต่อ อ่า
ตัวเอเชีย น่าจะต่อสัญญากับวูกึนยองตอนแรกเหมือนจะไม่ต่อ
อ๋อใช่ใช่
สุดท้ายฟอร์มตอนท้ายดีก็เลยจะต่อสัญญากับวูกึนยอง อันนี้คือ4ตัวที่จะอยู่ นะครับส่วนอีก1คน จริงๆยังมีสัญญาอยู่ก็คืออิมใจยอกของเกาหลีเหมือนกัน แต่ตัวที่ตัวเล็กหน่อยที่วิ่งเป็นสำรอง
อ่า
อันนี้กำลังพิจารณาว่า อาจจะปล่อยยืมไปเล่นกับทีมอื่นนะครับซึ่งเงินเดือนไม่แพง เงินเดือนหลักหมื่นคุ้มมากนะครับคุ้มมากเพราะว่าถ้าเป็นสำรองใครจะเอาไปเอาไว้เปลี่ยน
อืม
ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมเพราะว่าโควต้าที่จะต้องเอาไว้นั่ง
อืม
เอาไว้สลับเล่นเนี่ยคือบาโบมาแลนดี้ที่เงินเดือนไม่ได้แพงมาก
อืมอืม
ซึ่งโปลิสเทโรในฤดูกาลเนี้ยก็แฟนๆมังกรเริ่มเงินก็ ใจชื้นที่โค้ชอ้นอยู่แต่เรื่องของ ทุนในการทำทีมยังเหมือนเดิมครับ รู้สึกจะงบน้อยลงด้วย
อืมเพราะว่า
หนักใจแทนเหมือนกัน
สปอนเซอร์หายากขึ้นนะ
ใช่ หนักใจแทนแต่ผลงานแบบนี้เนี่ย
อืม
โอ้ก็ เห็นใจโค้ชอ้นนะ คือรู้แหละว่าอยากไปทำทีมที่ใหญ่กว่านี้แต่ว่าก็
ใช่
ทำเทโรเนี่ยได้อำนาจในการจัดการทีมเบ็ดเสร็จได้ทำฟุตบอลจริงๆอ่ะแล้วก็พอไปอยู่
อืม ดีกว่า
ที่อื่นเนี่ยผมว่าเขาผ่านจุดอื่นมาเยอะแล้วเขาคงรู้ว่าที่เนี่ยได้ทำเต็มๆแล้วก็ เป็นทีมในกรุงเทพชีวิตไม่ได้กระทบมากนักเตะก็อยากอยู่
เลือกเองด้วย
เลือกเองทุกอย่างนะครับ
ถูกต้องถูกต้องสำคัญตรงเนี้ยนะ
งบประมาณเนี่ย ตอนนี้ ก็กลายเป็นว่า จุดที่มันจะต้องมาคุยกันคือ จะไปเสริมใครเนี่ยอย่างตัวไทยเนี่ยเงินเดือนคืออ่อนแสนอะ
อืมอืม
เกินกว่าแสนนี่คืออาจจะลำบากนะครับตัวต่างชาติเนี่ยเต็มที่ก็สู้ได้ประมาณสัก 300,000คือเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วซึ่งตัวที่มีอยู่เนี่ยก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็อยากเล่นด้วยกันอยากร่วมงานกับโค้ชก็เลยอยู่กันต่อเลสลี่เนี่ยหมดสัญญานะครับเลสลี่เนี่ยหมดสัญญาคนถามมาว่าเลสลี่อยู่ไหมก็ไม่อยู่นะครับ ก็แล้วตอนนี้อาจจะหาอีกโควต้าหนึ่งแต่นโยบายของเทโร ฤดูกาลก่อนเนี่ยเขามีเอเชีย2ตัว
อ่า
เป็น น่าจะเป็น4+2 โควต้าต่างชาติเขาว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนละเขาจะเปลี่ยนเป็น 4+1
อืม 4+1
4 ต่างชาติบวก1เอเชียอาเซียนคงไม่มีนะอาเซียนคงไม่มีแล้วก็เขาจะใช้วิธีการคือเดี๋ยวจะดูทีว่าถ้างบเหลือเนี่ยอาจจะไปเติมต่างชาติตัวหนึ่งเอามาเป็นตัวหมุนสำรองเพราะตอนเนี้ย 4+1 เนี่ยเอเชียเนี่ยคุณลงได้อยู่แล้วถ้าไม่เจ็บแต่4คนเนี่ยคุณลงสนามได้แมตช์ละ3คน
ใช่
หมายความว่ามันจะมีตัวสำรองนั่ง1คนละ แต่ถ้าเป็นทีมใหญ่เนี่ยเขาจะเซ็นมา5เลยเขาจะมีตัวสำรองนั่ง2คนอันนั้นเขามีเงินแต่โปลิศเทโรเนี่ยวางแผนอย่างนั้นไม่ได้ฉะนั้นโปลิศเทโรต้องจบดีลกับตัวไทยก่อนซึ่งก็มีบางคนที่ไม่ได้ต่อสัญญากับทีม เขาว่าเขาเซ็นเป็นปีๆไงพี่
อืม
ก็มีหลายคนที่กำลังหาสังกัดอยู่เหมือนกัน นะอันนี้คือโปลิศเทโรที่นำมาเล่าให้ฟังก็น่าจะปิดกับตัวต่างชาติผมว่าน่าจะหมดแล้วเลยพี่ คือเขาต้องทำงานเร็วแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะดูคือตัวจากลีกรองกับตัวที่เคยเล่นในบ้านเราแต่
ออกไปข้างนอก
ออกไปเล่นข้างนอกแล้วกลับมาแล้วเงินเดือนเนี่ยคุยกันได้
ไม่แพงมาก
ใช่อันนี้คือแนวทางของโปลิศเทโรนะครับที่เล่าให้ฟังก็เดี๋ยววันหลัง จะมาบอกต่อเนื่องสำหรับโปลิศเทโรนะครับวันนี้เอาข่าวมาฝากประมาณนี้ก่อน คุณไบรอันไม่ได้ช่วยทำเทโรแล้วเหรอครับ ยังถือหุ้นอยู่แต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยคือเขาก็จะมีส่วนของฝั่ง part ตำรวจมาดูด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
เขาจะมีอยู่ประมาณ3หุ้นนะครับก็ยังช่วยอยู่นะครับยังช่วยอยู่ ธนบูรณ์กับเทโรข่าวยังไงครับอ่ะ เรื่องของธนบูรณ์เกษารัตน์กับโปลิศเทโรอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานหาภาพไม่ทันก็ไปตัดใส่ทีหลังแล้วกันเนาะ
อ่า
ธนบูรณ์กับโปลิศเทโรเนี่ย ให้ตั้งความคิดไว้อย่างนี้ เงินเดือนของควาเม่คาริคารีเนี่ย300,000เนี่ย
ถูกต้อง
อาจจะดูไม่เยอะนะ
อืม
ดูไม่เยอะสำหรับไทยลีกทีมอื่นแต่สำหรับโปลิศเทโรเนี่ย300,000เนี่ยคือเกรดที่ต้องใช้กับต่างชาติ
สูงสุด
ตัวไทยเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าเขาจะสู้ถึง 300,000เนี่ยเพดานเงินเดือนเขาพังทั้งระบบครับ
อืม ใช่ใช่
ฉะนั้นกับโปลิศเทโรคืนสู่เหย้าของธนบูรณ์เกษารัตน์เนี่ยสามารถคิดได้แต่เกิดขึ้นได้ยากมาก เว้นเสียแต่ว่าธนบูรณ์อยากลงเล่นจัดๆจริงๆและยอมที่จะย้ายมาโดยรับเงื่อนไขเงินเดือนที่
อืม อืม
ต่ำกว่า 300,000 แน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอน
โปลิศเทโรจ่ายไม่ได้แน่นอนครับอันนี้ เราพูดคุยกับผู้บริหารโปลิศเทโรมาก็เข้าใจนโยบายเขาแล้วก็ สิ่งที่โปลิศเทโรจะบอกกับเด็กทุกคนก็คือ ในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยจะพยายามคือทำยังไงก็ได้ให้ได้เงินเดือนตรง เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ได้กันก็คือบางทีช้าหน่อย
อืมอืม
ซึ่งนักเตะก็สปิริตโค้ชก็สปิริตสโมสรก็เข้าใจ แต่ก็อยู่ด้วยกันมาเพราะว่าสุดท้าย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ happy คุณต้องย้ายไปทีมอื่นผมถามว่าทีมในกรุงเทพ ที่จะอยู่กันเนี่ยมีกี่ทีมและเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้น ถูกไหมเกรดนักเตะของโปลิศเทโรจะไปทีมใหญ่ก็น้อยครับที่จะไปทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องใช่ใช่
การเล่นในกรุงเทพได้เล่นฟุตบอลในลีกสูงสุด happy ที่สุดบางคนก็อย่างที่บอกอย่างสินทวีชัยเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินเดือนเยอะ
อืม
คือเขายังอยากเล่นฟุตบอลอยู่แล้วเขาได้เล่นต่อเนื่องแล้วเล่นในกรุงเทพเขาไม่ต้องเดินทางชีวิตเปลี่ยนแปลงมากมายโปลิศเทโรก็จะใช้แนวทางอย่างเงี้ยในการทำกับนักเตะคืออยากอยู่ด้วยกันอยากร่วมงานกับโค้ชใครอยากย้ายทีมใหญ่มาดึงไปเลย
อืม อ่า
ถ้าสโมสรขายได้ดี
อืมอืม
หมดสัญญาไม่ได้ไปเป็นวิถีฟุตบอลชัดเจน ในรายของธนบูรณ์เนี่ย ผมว่าตอนนี้ ของธนบูรณ์เนี่ย น่าจะยากกับโปลิศเทโรถ้าเดี๋ยวของธนบูรณ์เดี๋ยวไปคุยในเคสอื่นของทีมอื่นอาจจะเป็นไปได้
ยากยากยาก ยาก
อีกหนึ่งคนอดิศรพรหมรักซึ่งคนก็ไปจับโยงเพราะว่าอดิศรพรหมรักเนี่ยก็เป็นอดีตเด็กของเทโร
อ่า
ซึ่งหมดสัญญากับท่าเรือแล้วไปเล่นกับทางหนองบัว
หนองบัว
ซึ่งเงินเดือนของเก่งอดิศรก็เยอะพอสมควรเหมือนกันพวกนี้ผมว่าเกิน 250,000 หมด
อืม
เงินเดือนอ่ะ
หมายถึงว่ารับกับท่าเรือนะ
ใช่เงินเดือนตอนนี้คือเกิน 250,000 หมดขึ้นหลัก 300,000 ไปอยู่แล้วนะครับเพราะเป็น
อืมอืม
ดีกรีทีมชาตินักเตะดีกรีทีมชาติมันจะ มีบวกเงินเดือนที่เป็น rate ของมันพวกนี้มันจะเป็นเกรดของอยู่แล้วเวลาเขาจะเซ็นจะอะไรเนี่ยเขาจะมีของเขาอยู่
อืม
ผมว่าก็กลับมายากนอกจากว่า อดิศรหาทีมไม่ได้จริงๆแล้วอยากเล่นในกรุงเทพ
ถูกต้อง
ซึ่งนี้เราคาดเดาเขาไม่ถูกนะครับแต่ถามว่าเขาอยากจะหาทีมเล่นที่ลงตัวชีวิตไหมถ้าเล่นในกรุงเทพได้ก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ได้เงินเดือนที่เหมาะสมที่เขาคิดว่ารับได้ทั้งสองฝ่ายก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นดีลที่โปลิศเทโรได้กองหลังดีๆมาสักคนหนึ่ง
อืม
ก็จะ happy มากแต่ผมว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ที่จะปิดดีลกับอดิศรพรหมรักนะครับ หมดหรือยังอ่ะถ้าจะมีใครไปอีก คู่แฝด ที่ตาทรที่ตาวีอักษรศรี
ตอนนี้ยังมีสัญญาอยู่กับท่าเรือ
ยังอยู่กับท่าเรือซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำเรื่องขอยืมกันก็เป็นไปได้
ก็มีโอกาสก็มีโอกาส
แต่ถ้าเกิดว่า จะยืมกลับมาวันนี้เนี่ยท่าเรือก็พร้อมจะส่ง2คนนี้ไปที่คัสตอมเหมือนกันในมุมผมนะเพราะอันนั้นคือ ทีม MOU โดยตรง
แต่ว่าถ้าตามพี่คิดนะคือ ท่าเรือเขาปล่อยเฉลิมศักดิ์อักขีไปใช่ไหมเอ้ยหมายถึงว่าเทโรใช่ไหม
เทโรเฉลิมศักดิ์หมดสัญญา
หมดสัญญาแล้วก็
ก็ไปท่าเรือ
อ่า
ชานุกูลกาลินหมดสัญญาไปท่าเรือ นะครับขาด2คนนี้แน่
ไปท่าเรือการธนุกูลไปท่าเรือด้วยเหรอ
ท่าเรือไปแล้วรอตรวจร่างกายอย่างเดียว
เขาจะลงตอนไหน
สัญญาเรียบร้อยหมดแล้ว อ่ะคราวนี้คุยเรื่องของธนบูรณ์เกษารัตน์อันนี้น่าสนใจ
อืม
ธนบูรณ์เกษารัตน์เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าเอ้ย ด้วย ความเป็นตั้มในตอนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือเป็นกองกลางคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากแต่ด้วยเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บก็ทำให้ตั้มเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่ในฟอร์มเดิมได้แต่ก็ยังหากินได้ประสบการณ์อยู่นะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ผมว่าวินัยเลยเขาก็ยังคงดี
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ถ้าจะกลับโปลิศเทโรอ่ะผมฟันว่าไม่ใช่ choice แรก นะครับ
อืม
ณตอนนี้ถ้าจะจบเนี่ย หนึ่งทีมที่อยากได้เนี่ย ก็คือ PT ประจวบ
อืม
แต่ว่า PT ประจวบณขนาดนี้เนี่ย นโยบายคือถ้าชัดหรือยังว่าคาราบูเอไม่อยู่ในแผนถ้าคุณไม่ต่อคาราบูเอปุ๊บเนี่ยยังไงกองกลางคุณต้องเป็นคนไทยล้วน เพราะกองหลังคุณเนี่ยลงที่แอร์ตอนไปแล้ว ข้างหน้าคุณเนี่ยแดเล
อ่า อืม
เดี๋ยวแดเลก็จะมีเรื่องคุยแดเลกลับมายังไงแดเล ซ้ายสเมลโรซ่า ขวาเนี่ย ขวามีโทมิว่าเป็นสำรองแล้วก็เดี๋ยวมีใครอีกตัวนะ จำไม่ได้แล้วมันจะมีตัวเอเชียมาอีกด้วยของทางประจวบเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยผมว่าคาราบูเอเนี่ย มันก็ต้องไปดูว่าถ้าต่อคาราบูเอธนบูรณ์ก็อาจจะไม่ต้องไป
คาราเว่นี่คือหมดสัญญาใช่ไหม
ใช่ใช่
ประจวบจะเอาต่อมันหมายถึงว่า
นั่นน่ะสิผมก็ลืมว่าเขาจะเอาต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขามีนโยบายว่า
จะเอาหรือนักเตะไม่ต่อ ก็จะไม่รู้
คือเขาก็ต้องคุยสองฝั่งแหละว่าเพราะมันต้องมีเงินเดือนขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงเพราะ
อืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ว่าทางฝั่งประจวบคือบางทีเขาก็โอ้โหเขาจะไปขึ้นเงินเดือนเยอะมากก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะตอนนี้เขาส่งกองกลางที่เป็นแบบพวกตัวไทยกลับเนี่ยก็หลายคนเหมือนกันอย่าง
ถูกต้องถูกต้อง
ชินวัฒน์วงชัยเนี่ยก็กลับบุรีรัมย์ตามสัญญายืมตัวซึ่งบุรีรัมย์จะปล่อยไปที่ไหนก็เป็นเรื่องของบุรีรัมย์แล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ของธนบูรณ์ถ้าเอามาเนี่ย ก็ต้องไปดูว่า ธนบูรณ์ จะเคลียร์สัญญาไงได้เพราะว่าแนวนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ทางฝั่งของธนบูรณ์เนี่ยยังเหลือสัญญากับท่าเรือ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ6เดือน
อืม อ๋อ
น่าจะประมาณ6เดือนหมายความว่าเลกแรกที่เริ่มจบไปเนี่ย ธนบูรณ์ยังเล่นกับท่าเรือได้ต่อแต่ช่วงนั้นน่ะพอเริ่มฤดูกาลเลกแรกพอเคลียร์บอลนัดแรกเนี่ยธนบูรณ์จะคุยบอสแมนนี่แหละ
อืม อืมอืมอืม
คุยกับทีมใหม่แล้วเลข2ธนบูรณ์ก็ย้ายทีม
อืมอืม
แบบฟรี ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเรือ ไม่ได้มีประเด็นว่าจะต่อสัญญาธนบูรณ์หรือว่าคุยกันไม่ได้แล้วเขายังเก็บธนบูรณ์ไว้ใช้
ใช่ใช่อืม
ก็อยู่ไปก่อนแล้วพอจบ เลข2ก็ไปทีมใหม่คุณก็จะได้พวกค่าส่งค่าเซ็นสัญญาด้วยเพราะคุณไปแบบฟรี
อืม ถูกต้องฟรี
free agent แล้วนะครับซึ่งเงินเดือนธนบูรณ์ผมว่า โอ้โหว่าน่าจะเป็นประมาณสัก400,000เพราะตอนอยู่ BG ก็น่าจะประมาณนั้นแล้วเงินเดือนธนบูรณ์อ่ะ อันเนี้ย เท่าที่ฟังมาเหมือนกับท่าเรือเนี่ยก็อยากจะยื่นต่อให้ แต่ยื่นต่อมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
รู้สึกเงินเดือนจะไปประมาณตัวเลขประมาณ 300,000 เหมือนลดลงอ่ะเป็น 300,000 เท่าไหร่ผมไม่รู้แต่มันลดลงจากเงินเดือนเดิม
ลดลงด้วย อืม อืมอืม
นะครับซึ่งท่าเรือก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันกับการที่เริ่มปรับเพดานเงินเดือนกับนักเตะเก่าแล้ว นะครับนักเตะเก่าว่าเฮ้ยถ้าอยากอยู่ต่อเนี่ยเราเอาสัญญาให้คุณได้แต่ว่าเงินเดือนจะไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าช่วงหลังเด็กที่ขึ้นมาเงินเดือนก็ถูกกว่าแล้วก็มีพวกดีกรีทีมชาติหลายคนเหมือนกัน
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่เป็นแนวทางที่ไม่รู้จะออกมาในรูปแบบไหนสำหรับธนบูรณ์เกษารัตน์แต่ก็ยังมีหลายคนที่เล็งเหมือนกันถามว่าเมื่อกี้คนถามว่าเชียงรายยูไนเต็ดเป็นไปได้ไหม จริงๆมันก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าธนบูรณ์เหลือสัญญาเนี่ย มันต้องไปเคลียร์กันยังไงอะพี่ ใช่ไหม
ถูกต้อง
มันต้องไปเคลียร์คือหนึ่งคือถ้าเรือปล่อยยืมซึ่งถ้าเรือจะปล่อยยืมไหมผมเชื่อว่าอย่างธนบูรณ์ ถ้าคุยกันได้เป็นช้อยที่ต้องใช้นะ
ใช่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 
ธนบูรณ์ยังเล่นเป็นตัวจริงได้นะหรือเป็นตัวเปลี่ยนที่ดีในบางเกมอะไรเงี้ยผมคิดว่าอาจจะปล่อยกันยากแต่ถ้าเกิดว่า นักเตะไปคุยแล้วสามารถเคลียร์สัญญาได้เลยว่า สมมุตินะ ไม่อยู่ในแผนจริงๆ
อืม
ก็เคลียร์กันเลยว่า งั้นเซ็นยกเลิกปุ๊บ ธนบูรณ์ไปรับเงินเดือนกับที่ใหม่เลย
ไปที่
อันนี้ก็จบอันนี้เป็นอีกวิถีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนเหมือนกันอันนี้คือเรื่องของธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับ
เข้าใจเข้าใจ